สวัสดีครับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เป็นความโชคดีของท่านทั้งหลายนะครับ เป็นความโชคดีของท่าน ที่ท่านทั้งหลาย มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ครับ เป็นมนุษย์โชคดีอย่างไร เราโชคดีครับ ที่เราสามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้ ตลอดชีวิต นี่เป็นความโชคดีและเป็นความ ดียิ่งครับสำหรับ การที่ ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ นี้ได้มีโอกาส เกิดมาเป็นมนุษย์ นะครับ ความโชคดีข้อต่อมาของท่านก็คือ ท่านได้มีโอกาส มาเกิด ในยุคที่พระศาสนายังดำรงคงอยู่ครับ โชคดีมากครับ เพราะ ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่จะ ชี้ทาง ให้ท่านทั้งหลายมีโอกาส บรรลุมรรคผลนิพพาน มีโอกาสที่จะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกครับ เพราะฉะนั้น นี่คือความโชคดีอย่างยิ่งครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด การที่ท่านเกิดเป็นมนุษย์และ อยู่ในยุคพระศาสนาที่ยังดำรงคงอยู่ ถามว่าเพียงพอไหม ยังไม่เพียงพอครับ เพราะ ถ้าท่าน ไม่มีโอกาสปฏิบัติ ให้บรรลุธรรม มีโอกาสปฏิบัติ ให้ถึงมรรคถึงผลได้ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่ท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์และอยู่ในยุคพระศาสนาที่ยังดำรงอยู่นี้แล้ว นะครับ ท่านต้องใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าที่สุดครับ ให้คุ้มค่าที่สุด เพราะ นี่คือโอกาสครับ โอกาสที่เราจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด อีกแล้ว นะครับ จงใช้ความพยายามให้ถึงที่สุดครับ ต้องลองดูครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องลงมือปฏิบัติครับ เราต้องปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ครับ เราจึงจะมีโอกาสสำเร็จ ท่านทั้งหลายนะครับที่มีใจใฝ่ธรรม ท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้ปฏิบัติ ไม่ว่าจะด้วย วิธีการใดหรือแนวทางใดนะครับ บางท่านมีโอกาสโชคดีครับ ประสบความสำเร็จและ บรรลุมรรคผล มีมากมายครับ แต่คนอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับโอกาสนั้นครับ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายต้องหาวิธีการปฏิบัติ ที่ท่านสามารถทำได้ครับ และเกิดผล วิชาต่างๆดีครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องปฏิบัติได้ครับ และได้ผล ต้องเหมาะกับจริตเราครับ วิชาคุณธรรมนะครับ เป็นการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติครับ โดยยึดหลักธรรมสามข้อ นะครับ โดยความจริงแล้ว ท่านทั้งหลายนะครับ ผู้เป็นชาวพุทธ จะมีพื้นฐานในการสร้างบุญสร้างกุศล นะครับ โดยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาอยู่แล้ว อย่างนี้ไม่ยากครับ แต่สิ่งที่ยากคือ การที่เราจะ ขจัดกรรมออกจากจิต หรือการที่เรา ต้องไม่ทำกรรมไม่ดีใหม่เพิ่ม นะครับถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายจะปฏิบัติ ด้วยวิธีการสามข้อนี้ครบถ้วน นะครับ ถามว่าท่านจะมีโอกาส บรรลุมรรคผลไหม ยังครับ ยังเพราะท่านยัง มีปัจจัยไม่ครบครับปัจจัยของท่านยังไม่สมบูรณ์ ครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเรียนรู้ครับวิชาการปฏิบัติของวิชาคุณธรรมครับ ให้ครบถ้วน หลักการปฏิบัติของวิชาคุณธรรมมีสี่ข้อครับ สี่ข้อนี้ท่านต้องยึดต้องถือและนำไปปฏิบัติครับ เพราะสี่ข้อนี้จะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนส่งเสริมและ สนับสนุนให้ท่านมีโอกาสบรรลุมรรคผลครับ จะถึงศีลถึงธรรมถึงมรรคถึงผลได้ง่ายครับ จะขาดข้อใดข้อหนึ่งเป็นไปไม่ได้ สี่ข้อนี้เป็นหลักครับเป็นฐาน เป็นหัวใจ ที่ท่านต้องยึดต้องถือครับ ในการปฏิบัติต้องยึดข้อนี้เป็นหลักครับสี่ข้อนี้เป็นหลัก อย่างอื่นเป็นของเสริมครับ เสริมอะไรเสริมให้จิต มีกำลังและจิตมีปัญญาครับ เพราะฉะนั้น หลักการสี่ข้อของการปฏิบัติวิชาคุณธรรม มีสี่ข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ท่านต้องมีคุณธรรมครับ นี่คือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายละเลยครับ จริงๆแล้ว พระพุทธองค์ท่าน แนะนำหลักการดำเนินชีวิตให้แก่เราท่านทั้งหลายครับ เพื่อให้เราท่านทั้งหลายอยู่เป็นปกติอยู่อย่างเป็นสุขครับ คุณธรรมนี้เกี่ยวข้องกับการที่ท่านต้องประพฤติปฏิบัติตามสถานภาพของท่านตามหน้าที่ของท่าน นะครับให้เหมาะสมให้สมบูรณ์ให้ถูกต้องครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านและประโยชน์ของคนรอบข้างครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็น บิดาหน้าที่ของบิดามีอะไร เราก็ต้องทำตามนั้นครับให้สมบูรณ์ หน้าที่ของมารดามีอะไร เราก็ต้องตามตามเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นให้สมบูรณ์ครับ หรือหน้าที่ของบุตร หน้าที่ของสามีหน้าที่ของภรรยา หน้าที่ของพี่หน้าที่ของน้อง หน้าที่ของญาติ หน้าที่ของการที่เราต้อง มีหน้าที่การงานที่เราเป็น ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ก็มีหลักธรรมที่ต้องปฏิบัติแตกต่างกันครับ หน้าที่ต่อ สังคมหน้าที่ต่อประเทศสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องยึดและปฏิบัติครับ ความสมบูรณ์จึงจะเกิดขึ้น เพราะก่อนปฏิบัติธรรมก็ดี ธรรมข้อนี้ต้องสมบูรณ์ครับ ต่อให้เราบรรลุธรรมแล้วเราก็ต้องประพฤติเป็นปกติครับ มีหน้าที่มีกิจอะไรก็ทำไปตามปกติ นี่คือสิ่งสำคัญที่ท่านทั้งหลาย มองข้ามครับท่านทั้งหลายไม่ได้มายึดไม่ได้มาถือและนำมาปฏิบัติให้เป็นปกติครับ ข้อที่สอง ที่พึ่งสูงสุด คือพระรัตนตรัยครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือที่พึ่งสูงสุด ของท่านทั้งหลายครับ เพราะเหตุว่า พระพุทธเจ้า ท่าน ค้นพบ วิธีการที่จะนำพาท่านทั้งหลายออกจากสังสารวัฏนี้ เป็นการยากนะครับที่ จะมีผู้ปฏิบัติที่เป็นพระพุทธเจ้า ที่จะมีโอกาสนำหลักธรรมคำสอนนี้มาเผยแผ่ ให้เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติ นะครับ พระธรรมคำสอนของท่านเป็นสัจธรรมอย่างแท้จริงของชีวิตครับ และเป็นความโชคดีว่า เรามีพระสงฆ์ที่นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้เราครับ สิ่งนี้สำคัญครับ เพราะ เป็นปัจจัยในการ สร้างอินทรีย์ครับ เพราะถ้า การบรรลุการจะบรรลุมรรคผลหรือไม่อยู่ที่อินทรีย์ครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมาก และ หลักการข้อที่สามของวิชาคุณธรรมคือ หลักธรรมสูงสุดที่ท่านต้องยึดและนำมาปฏิบัติคือ ธรรมะสามข้อของพระพุทธองค์ครับ คือหนึ่ง การไม่ทำบาปทั้งปวง สอง การสร้างกุศลให้ถึงพร้อม และสาม การทำจิตของตนให้ขาวรอบ หลักธรรมสามข้อนี้เราต้อง ยึด และนำมาปฏิบัติครับ เพราะนี่คือหัวใจของพระธรรมคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้า นี่คือแก่นธรรมที่แท้จริงครับ ที่เราต้องยึดและนำมาปฏิบัติ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สรุป หลักธรรม เหลือแค่สามข้อนี้ครับ เหลือแค่สามข้อ เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้น นี่คือหลักธรรมสูงสุดที่ท่านต้องยึดและนำมาปฏิบัติครับ หลักการข้อที่สี่ของวิชาคุณธรรมนะครับ คือ วิธีการทำจิต ให้ขาวรอบ หนึ่ง ท่านต้อง สร้างบุญสร้างกุศลครับ สอง ท่านเพื่อใช้ขจัดกรรมออกจากจิต และสามต้องไม่ทำกรรมไม่ดีใหม่เพิ่มครับ นี่คือภาคปฏิบัติครับ ในการทำจิตให้ขาวรอบ เพราะฉะนั้น หลักการสี่ข้อนี้ของวิชาคุณธรรมนะครับเป็นหลักการหลัก ที่ท่านต้องยึดและนำไปปฏิบัติครับ เพราะจะเป็นหัวใจที่เกื้อหนุนส่งเสริมสนับสนุน ให้ท่านทั้งหลายมีโอกาส ถึงศีลถึงธรรมถึงมรรคถึงผล มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพาน ได้ครับ ในชาตินี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ท่านทั้งหลายนะครับพิจารณาแล้วก็ ได้มีโอกาสปฏิบัตินะครับ ตามวิชาคุณธรรม เพราะวิชานี้จะเป็นวิชาที่ท่านทั้งหลายนะครับ จะปฏิบัติได้ ทุกเพศทุกวัยครับ ไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ ผ้าขาว บุคคลธรรมดา ไม่จำกัดเพศครับ เพราะจิตเดิมแท้ไม่มีเพศ นะครับ เป็นจิต เปล่าๆเลย เพราะฉะนั้น นี่คือโอกาสของท่านครับ ในการที่จะ ถึงจุดหมาย ปลายทางถึงจุดหมายสูงสุดของสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านค้นพบ ถึงจุดหมาย ในของชีวิตครับ เพราะฉะนั้น นี่คือโอกาสครับ โอกาสที่เราจะได้เรียนรู้วิชาในการปฏิบัติครับ และท่านสามารถปฏิบัติได้นะครับ อยู่บ้านก็ปฏิบัติได้ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอความด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย ขอความเจริญในศีลความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายครับ